โหลสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัดคลิปโหมด rank 4v4 ให้ทุกคนดูนะครับ น่าจะ rank Gold rank Silver ดูดิจะได้กี่หัวนะ Silver เอ้ผมกลับมาเล่นนะ ไม่เล่นนาน เล่นแต่ RoV นี่ผมเล่นด้วยมือถือ Oppo Y7 นี่แหละ เดี๋ยวอะไร ตกใจ เฮ้ยสะบัดหน้าจอ ไอ้หลัง ต่อยหัวเลย ต่อยหัวต่อยหัวต่อยหัวต่อย
First blood.
อัดตัวเลย ไอ้จะยิงหัวแน่แต่ อัดตัวซะงั้น เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ไปช่วยท่าน เดี๋ยวไปแป๊บใจเย็น ต่อยมาดิไม่มีซ่าผมไม่มีซ่าเพื่อนยิงเลยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเบอร์หนึ่งตายนะไปยิงเร็ว เพื่อนเดี๋ยวเบอร์หนึ่งตายเอ้า เพื่อนทำอะไรครับนี่
Double kill.
เอาหมอบไปงั้น โอ้โหหัวเราะ ขออภัยเสียงรบกวนจากเกม Free Fire อีกเกมหนึ่งนะ ขออภัยจริงๆครับเดี๋ยวเล่นอูซี่ กดไอวอล เฮ้ยยิงทำไมครับเนี่ย เฮ้ยขึ้น วันนี้จะได้กี่คลิปนะวันนี้เมื่อวานก็ขออภัยที่ผม ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมลงคลิปเดียว เมื่อวานน่าจะไม่ได้แค่คลิปเดียวจริงๆครับพอดีต้องทำการบ้าน เฮ้ย เฮ้ยใครยิง เฮ้ย
First blood.
ตายเลยตายไม่ไหว ไม่ ช่วย
Double kill.
ไปช่วยเบอร์หนึ่งก่อนจะได้เพื่อน ไปช่วยเบอร์หนึ่งเลย โอ้โห เบอร์ยิงไม่ค่อยชุบซะด้วย
Triple kill.
ไปดิชุบเบอร์หนึ่งเอ้า เฮ้ย ผมต้องกดไลค์ให้ เผื่อเป็นคนโคตรสักคนไลค์ เดี๋ยวฝั่งโน้นมีชื่อ ฝั่งโน้น มาที่ถูกก่อน ใช่หรอ หาไม่เจอหาเรื่อยเพื่อน ยิงอะไรอะเพื่อนเอ้ย อยู่ด้านบน เฮ้ยกระโดดออกทำไม กระโดดออกทำไมเนี่ย ไม่ไหว <laughs> โอเคเพื่อนแบก ยังไม่มีใครมา แป๊บนะแป๊บ อ้าว เน็ตหลุดอีกแล้ว โทรศัพท์อีกเครื่องเน็ตหลุด เอาซองยาไป มีอะไรครับ ก็เห็นชายนี่ นี่คนของผม บอกอะไรตาเนี้ยจริงจัง เอ้ยไม่มีไอ้บอย พันยาก่อนพันยา
First blood.
เป็นลัด
Double kill. Triple kill.
พุกโดนหัวใช่ไหม อ้าว เอ้ยแหลกจังแหลกจัง เมื่อกี้ไม่มันผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงหัวอะไรขนาดนั้นนะ พกโดนหัว กับเดือนหน้าผมน่าจะลง เดือนหน้ามกราวันที่วัน มกราผมน่าจะลง Free Fire เรื่อยๆนะครับ เกือบตาย
First blood.
ตรงกำแพงเห็นแล้วเมื่อกี้ โอ้เพื่อนน่าจะจับได้ โดดเอ้า จะยิงคนของผม นี่อันนี้ไม่มีท่าเต้นเฉยๆเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน หนึ่งคนใช่ไหม หนึ่งคนเอาน้อยหนาไปหนึ่งลูก ไม่ตายละ เอาไปละ ไล่ตาม เฮ้ย
Double kill.
ไอวอลของดีทั้งนั้น เดี๋ยวผมจะโชว์ไอดีผมนะ ท้ายเกมเอ๊ะจบเกมนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ไอดีให้ดูว่าผมใช้ ไอดีผมอะไรทุกคนสามารถแอดมาได้เลย เพื่อนยังเหลือ ที่จะรับ มาเล่นกันได้เลยนะครับ ผมน่าจะเล่นวันเสาร์อาทิตย์อัดตอนช่วงเช้า จันทร์อังคารน่าจะตอนเลิกเรียนมาถึงบ้าน
First blood.
มันจะอยู่ในบ้านหนึ่ง เฮ้ยระเบิด ใช่ปะ ตรงนี้หนึ่งวะเนี่ยอ้าวหายไปไหน เยอะ หัวไปหนึ่ง ชนะ ความหล่อ ตอนนี้ต้องขอบคุณ นี่เลยนะครับเขาแบกผม เดี๋ยวผมต้อง ใช่ลืมเกือบลืมเลย เดี๋ยวต้องโชว์ไอดีให้ทุกคนดูก่อน แป๊บ นี่ไอดีผมนะครับสามารถ แอดมาเล่นกับด้วยกันได้เลยผมจะรับกันรับทุกคนนะแต่ทุกคนต้องไป แจ้งชื่อที่ตัวเองแอดมาในคลิปนี้ นะครับ และเจอกันนะครับ